สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ขอโชคกุมารทองน้องเก้า อึ้งได้เลขตรงทะเบียนรถ เหลือเพียงอีกแค่ สี่ วันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกแปด เชื่อว่าคอหวยทุกท่านต่างก็คงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นแนวทางจากนักใบ้หวยออนไลน์ชื่อดัง จากเหล่าคนบันเทิง หรือแหล่งโซเชียลต่างๆ ซึ่งในวันนี้เราก็ได้มีแนวทางตัวเลขมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่วัดสว่างอารมณ์แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ได้มีนักเสี่ยงโชคเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และมากราบขอพร ที่วัดสว่างอารมณ์กันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะบนศาลาการประเรียน ที่ประดิษฐ์พระเงินพัดทอง หรือหลวงพ่อรวย รวมไปถึงตาทองนิ้วราย ล่าสุดหลวงพ่อแป๊ะ ได้เคลื่อนย้ายกุมารทองน้องเก้าเลิฟเลิฟขึ้นมาตั้งไว้บนศาลาการประเรียน ยิ่งทำให้บรรยากาศคึกคัก โดยคุณนิกร อายุ สี่สิบห้า ปี ชาวบางบัวทอง ผู้ที่เดินทางมาขอพร กุมารทองน้องเก้าเลิฟเลิฟ โดยการกระซิบข้างหู โดยคุณนิกรบอกว่ามีอาชีพขับรถไรเดอร์ วันนี้ตั้งใจมาขอพรกุมารทองน้องเก้าเลิฟเลิฟ ต้องการหาเงินส่งรถและใกล้ตรุษจีน อยากจะเอาเงินไปให้แม่และใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งเคยได้ยินชื่อเสียงของกุมารทองว่าให้โชคกับคนมามากมาย วันนี้ก็เลยมาขอโชค โดยจุดธูปและล้วงไข่ในตะข้อง ได้เลขสามตัวคือ ห้าศูนย์ห้า ก็ต้องอึ้ง เพราะเลขที่ล้วงมาตรงกับทะเบียนรถที่ใช้ขับขี่ โดยได้กระซิบที่ข้างหูบอกว่า หากได้รางวัลใหญ่จะนำของเล่นและน้ำแดงหนึ่งร้อยโหล มาถวายแก้บน อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทรัพย์ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมค่ะ